สวัสดีครับ ผมเอกจากบริษัท Classic army นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับตัว G สามหก C นะครับของบริษัท Classic army นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้าโบแบ็กนะครับ มีความพิเศษก็คือตรงนี้นะครับผม โบสามารถค้างได้นะครับ แล้วอันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ hop-up นะครับผมเป็น hop-up เหล็กนะครับ นี่ครับถ้ากดปุ๊บ ตัวนี้นะครับก็โบก็จะดีดกลับคืนไปนะครับ อ่า ครับแล้วตัวนี้ก็การทำงานก็คือจะถ้าเป็น semi นะครับผมก็จะยิง ตรงเพจนี้ก็จะเคลื่อนตามนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ semi นะครับพอเป็น auto นะครับ อ่า แล้วอีกอย่างนะครับผมแม็ก สำหรับ สำหรับนะครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ยังไม่รู้นะครับผมก็คือแม็กสามารถเอามาประกอบกันได้นะครับ นี่นะครับผมกลายเป็นสามชิ้นนะครับ ครับแล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะครับ ดูโหดมากครับผม ครับจบแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ